พี่เนี่ยจะไม่เป็นคนที่ชักนำลูกเลยนะ
ครับ
เรื่องการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องงานอาสาอาจารย์
อืมอืม
จริงจริง
มันจะต้องมาด้วยใจเขาเองแต่เพียงแต่ว่าเขาอะแต่ก่อนพี่เป็นสสพี่ก็เอาเขาขึ้นรถ
อืม ครับ
เลี้ยงลูกในรถป้อนข้าวในรถว่างั้นเถอะเพราะเราไม่มีเวลาอยู่กับเขาเสาร์อาทิตย์เราต้องลงพื้นที่ตั้งแต่เล็กจนโตเขาเห็นแม่ทำงานเราไม่เคยบอกว่าลูกต้องมาเป็นนักการเมืองแต่วันหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้เขาเดินมาบอกว่าเขาสนใจที่จะมาช่วยเต็มตัว
อืมอืม อืม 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 อืมอืม
นะ
เต็มตัวด้วย
แต่เขาไม่ใช่ลูกของ สุดารัตน์แล้วจะต้องได้ privilege เพราะ
อ๋อ
อืม
มันไม่ใช่สมบัติหรือมรดกที่ส่งต่อ
ส่งต่อกัน
อืม
อืม
เขาต้องเรียนรู้งาน
อืม
ตั้งแต่งานพื้นฐานเลยกัน
อืม
ถ้าเป็นในบริษัทก็เธอต้องรู้จักเสิร์ฟน้ำ
อืม
รู้จักเช็ดโต๊ะ รู้จักอะไรค่อยๆไต่เต้าขึ้นมา
อืมอืม
ดังนั้นเขาจะต้องไต่เต้าด้วยตัวเขาเองและมีความรู้ที่แน่นพอและเขาถึงจะมีคุณสมบัติในการที่จะเสนอตัวรับใช้พี่น้องประชาชนตอนนี้ก็เข้ามาช่วย
ครับ อืม อืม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 
เต็มที่เรื่องนโยบาย
ครับอืม
โดยเฉพาะนโยบายเรื่องการศึกษาเรื่องโอกาสของคน
เออเห็นบอกว่าเจอกันมาก่อนชอบ
อืม
ใช่เขา
อืม
อืมอืม
ชอบมันเป็น pain point ของคนรุ่นเขาไง
อ่าครับ
กับระบบการศึกษาไทยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องถูกแก้สิแล้วมันจะถูกส่งต่อไปรุ่นน้องของหนูอีก
อืม
อืม
เท่าไหร่ หนูมองกลับไปเนี่ยรุ่นน้องก็ยังเรียนเหมือนหนูซึ่ง
อ๋อ
อืม
หนูเองก็โดน
อืม
ระบบมันไม่ได้เอื้อให้เด็กไทยเนี่ยซึ่งเก่งนะ
อืม
อืมอืม
ได้มีโอกาสที่จะเติบโตทันโลกอ่ะ
อืม
ยกเว้นว่าเรามีเงินส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆ
ครับ
อันนั้นมีโอกาสเด็กในกรุงเทพ
อืม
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 แต่น้องจินนี่เนี่ยเขาทำเรื่องค่าย
อ
เยอะตั้งแต่เขา
ื
อ๋อ
เรียนเนี่ยเขาทำค่ายเยอะเพราะฉะนั้นเขาจะอินเขามีแม่ใหญ่พ่อใหญ่อยู่เต็มอีสานเลยนะ
มอ๋อเหรอฮะอ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
อยู่หลายจังหวัดนะ
โอ้นี่สไตล์เดียวกับแม่เลยนะครับเนี่ยชอบโลกอีสานเออเออ
นั่นเนี่ยเขาจะไปเยี่ยมแม่ใหญ่เขาอยู่เนี่ยนะคะเพราะ
เออ
อ๋อ
เออเออ
ฉะนั้นเขาไปอินกับสภาพการศึกษาของเด็กในชนบท
อืม อืม
ครับ
แล้วเขาบอกว่าน้องเหล่านี้
อืม
จะถูกทิ้งไว้อย่างนี้เหรอแม่
อืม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 
อืมโอ้ยเริ่มมาแล้ว passion เริ่มมา